สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เรามาอยู่ในรายการ หรือ Channel เอ็กซ์ วาย จี ใครเกมเมอร์นั่นเองนะครับ วันนี้เรามาเล่น Minecraft เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือ ก็อย่างนั้นแหละครับผม วันนี้เรามาอยู่ในเซิร์ฟ Minecraft ชื่อเซิร์ฟก็คืออะไรก็ไม่รู้ แต่แค่รู้ว่าเป็นเซิร์ฟ Bed Wars นะ ก็เป็นเซิร์ฟเมื่อวานที่ผมเคยเล่นไว้ ก็เป็นเซิร์ฟของเมื่อวานนะ โอเค ผมชอบเซิร์ฟ Bed Wars มากครับผมพวกชอบเซิร์ฟ Bed Wars มากกว่าใครในโลกนะ แล้วก็เป็นพวกชอบปั๊มเหล็กด้วยครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้ในเซิร์ฟ Bed Wars เลยนะสำคัญสุดต้องเป็นเหล็กครับสำหรับผมนะไม่ใช่สำหรับคนอื่นเหล็กปั๊มช้าจังครับผมอ๋อมีสองสีใช่ไหมครับ เออ เราน่าจะอยู่สีเลยนะ ไม่รู้ดิครับ <laughs> สีเต็งไม่รู้ครับ เออ น่าจะอยู่สีส้ม เออ ใช่ เราอยู่สีส้มครับผมทำเร็วๆหน่อยเล็กเร็วอ่ะไอ้นี่ก็วิ่งไปวิ่งมาน่ารำคาญ โอ๊ย ปวดหัวเลยวิ่งยังไงเหล็กยังไงอ่ะแย่งกันไปแย่งกันไปเชิญเลยเหล็กแล้วอย่าเด้ยังไงเราได้เหล็กจิตเทยินปั๊มเหล็กซะหน้าเลยเราสองอันแล้วเหล็กก็ไม่ชูเลยน่าขอตัดไปตอนที่ปั๊มเหล็กเสร็จแล้วกันนะเพราะว่าปั๊มเหล็กโคตรจะนานเลยครับโอเคบ๊ายบายเอ้ยไม่บ๊ายบายเลยยังไม่จบคลิปครับพูดผิดครับตัดก่อนนะเอ้ยอย่างนั้นละตอนเลยเลยเพื่อนชิบหายแล้วมีคนดักทางทำไมเดียเหล็กก็ปั๊มเร็วๆเด้ อืมยังจะมาแย่งอีก ฟันไปเถอะ ไอ้หนูน้อยเอ้ย เราไม่แหละหนูน้อยไม่ใช่มันหรอก สู้เลยเขาแทบไม่ได้เลยเราชนะหนึ่งตาสองตาเอง แถมไม่มีพยานด้วยว่าชนะโอ้ย น่าเสียดายจริงๆครับผม เออ เร็วๆเหลืออันสุดท้ายเหล็กอันสุดท้ายของข้าจะบังเกิดจุดจุดจุดก็ไม่บังเกิดอยู่ดี ฮึด มาดิ อ๋อ รอสิบปีแล้ว ยังไง ทำไมเหล็กมันเพิ่มช้าเออ ครบแล้วโอ้ my god it's my friend อืม อ่า อาจจะ เกาะไม้ค่ะ มีรองเท้าอยู่ในกล่องนะเออมาใช้เป็นประโยชน์ ขอกินปั๊มก่อน อืม นี่เห็นไหมมันเดินยากแล้วรู้สึกมันมีอะไรติดขาเหนียวๆไม่ให้ ไปไหนอะ โอเค เออ อืมอันนี้ นี้ด้วยต่อไปก็ใส่ให้ครบ ชุดชั้นในไม่ใช่แล้วไม่ใช่ชุดชั้นใน โอเคต่อไปก็ ให้หมด โอเค เพื่อความแน่ใจเครื่องผมเนี่ย อืม โอเค ต่อไปก็ที่ขุด ต่อไปก็ บล็อก อืม โอเค ไม่ใช่หมานะบล็อกแบบนั้นอะ อย่าไปเข้าใจผิดนะฮะไม่ใช่หมานะ บล็อก อืม เพื่อความปลอดภัย กลัวตกมากตอนนี้ต้องการไม่ให้ตก เพื่อความปลอดภัยครับอืมเพื่อความปลอดภัยของ ลูกเมียค่ะ เออ เดินง่ายนะ เออ เอาให้มันเดินง่ายๆ กดตกว่ะ ผมมีความคิดอะไรออกแล้ว อืม เป็นความคิดที่ดีนะ เอ้ย มีความคิดอะไรดีๆออกแล้ว ความคิดอะไรออกแล้วครับ โอเค ได้มาแล้วบล็อก เพื่อความปลอดภัยของ บ้านเรา เดี๋ยวนะ แล้วจะบอกนะว่ายังอ่ะ เฮ้ย โอ้ย กันแล้ว แต่กันแค่นี้ ไม่ยังไม่โอเค ต้องหนากว่านี้ แค่นี้แหละ อืม ได้ไหมโอเค แต่ไม่โอเคพอ โอเค อ่า โอเค ทำไมตัวมันบั๊กหรือไง ทำไมมันวิ่งเร็วกันจังเลยวะ โทรศัพท์ผมบั๊กมากกว่า เกมไหมครับผมบั๊กแน่ๆเลย อืม กันบ้านไว้ ไปคู่ อืม ความปลอดภัย ไม่มีชุดเกราะเลยสงสารเพื่อนเหลือเลยเกิน เดี๋ยวเหล็กไปทำชุดเกราะเพื่อนดีกว่าครับ ก็ มีของครบและไม่ต้องทำอะไรอีกแล้ว เพราะเดี๋ยวตกใจมันก็ต้องหายหมดอยู่ดีโอเค อ่าฮะ วิ่งไปเลย ต่อไปนี้ง่ายกว่าเยอะผม โอเค ไปไป โอ้ หวาดเสียวเหลือเกิน ตรงนี้ ช่วยเพื่อนแล้วเล่า ปล่อยเพื่อนโดนทำร้ายไม่ได้ อุ๊ย อ้าว โอ้ยตายเถอะโอ้ ฉากเมื่อกี้อย่าไปคิดมันนะ คิดอย่างกับอะไรดีนะ โอเค ยืมปั๊มเด็กต่อนะ เหล็กเร็วๆน้อย อืมเหล็กสามก้อนแล้ว ทุกมันจะไม่มีเพื่อนเลยนะเพื่อนไปตามกันหมดแล้ว ผมก็ยืมปั๊มของไปก่อนนะ ไม่มีอะไรที่ต้องรีบร้อนนะ โอเค อืม อ้าว เดี๋ยวนะ <laughs> ตกไปตายเฉยเลยนี่มันโง่หรืออะไรกันแน่วะเนี่ย แล้วจะวิ่งไปทุบบ้านมันเลยก็ดีนะครับผม เสร็จแล้วเลยเร็วเร็ว เดี๋ยวบล็อกมาจากไหนอะ เอาไว้ตรงนี้กัน วางดิวะยังไง วางไม่ได้วางตรงนี้แม่งเลยให้ตายเถอะ ไม่ต้องเปิดพร้อมกันขนาดนั้นก็ได้มั้ง ปั๊มเหล็กต่อ สี่เก้าแล้วเก้าสิบเก้าสอง สอง ขั้นแรกก็ต้อง pickaxe บล็อก โอ เคต่อไปก็ตามด้วย โอเคต่อไปก็ตาม อาหาร โอเคอีกสี่อันแล้ว อ่าอ่าอ่าบักต่อไป โอเคหายบักแล้ว อ่าแล้วใช่ไหม เรีย นี่ ตรงนี้ เก็บตรงนี้ส่วนตรงนี้ ตรงนี้เก็บ ส่วนตรงนี้อีก ตรงนี้บล็อก ตรงนี้ โอเค บล็อก อืม ครบเจ็ดอันแล้วครับชุดเกราะก่อนนะครับผม ตอนนี้สีเรายึดอยู่ และนี่ได้แล้วนะครับผม อืมเจ๋งสุดยอดเลยครับ อืม ทำไมนายทำแบบนี้ ทำไมนายทำกันแบบนี้ ฝั่ง ให้พวกนายทำกันแบบเนี้ย ชิบกายแล้ว ฝั่งเราเฮ้ยอย่าบอกนะว่ามันออกจากเกมไปหมดแล้วเออ ฟัก เจ้าจอร์จให้ตายเถอะเออ เพื่อนทำไมจะทำกันแบบเนี้ย การจะเข้าฝั่งเราแล้วขั้นแรกนะ เออ ฟัก เออ ไม่ เอาล่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ และอย่าไปจำไอ้คำเมื่อกี้นะอย่าจำมันเลยนะลืมๆไปเถอะครับ แล้วไว้ติดตามต่อวัน อย่าลืมกด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปบ๊ายบายลาก่อนแล้วนะ